วิธีการทำกรวยใบตอง บายศรีปากชามนะคะ เราหาใบตองสวยๆยาวๆมานะคะ ซ้อนกัน 3 อันนะคะ อย่างต่ำยิ่งซ้อนมากยิ่งดีนะคะ กรวยจะได้แข็งนะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราซ้อนใบตองเสร็จแล้ว เราจะเอาด้านนี้ออกโชว์ด้านนอกนะคะ เพราะว่าจะไม่เหี่ยวและทำให้กรวยนะแข็งนะคะ พอเราได้ใบตองขนาดนี้แล้ว เราเอียง 45 องศานะคะ คล้ายๆกับการทำลูกของบายศรีนะคะ ค่ะ เอียงนี่เลย นะคะ เราม้วน ม้วนไปนะคะ จับมุมบนให้มั่น ค่ะ จับมุมบนให้มั่นนะคะ ถ้าจะเอากรวยใหญ่กว่าเดิมก็ แล้วเราขยับนะคะ จะเอาเล็กขนาดไหน ถ้าจะเอากรวยอย่างยาวก็ใช้ใบตองช่วงยาวนะคะ ใช้ใบตองช่วงยาว อันนี้เราใช้ใบตองช่วงสั้น เพราะว่า บายศรีปากชามของเราอันเล็กนะ ไม่ใช่บายศรีเทพบายศรีพรหม ค่ะ อันนี้เสร็จ ค่ะ แม็ก นะคะ เรากะความยาวประมาณนี้ เพราะว่าบายศรีปากชามกรวยจะไม่สูงนะคะ เพราะไม่ใช่ เทพหรือพรหม ตัดให้เท่ากันแล้วทดลองตั้งดีไหม 90 องศาไหมโอเค นะคะ ได้แล้วกรวยบายศรีปากชามนะคะ วิธีทำง่ายๆไม่ยากนะคะ ค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ปานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ